สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะทำ ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับทำไมต้องรีวิวด้วย เพราะว่าไข่เจียวหมูสับผมไม่เหมือนใคร <laughs> ผมใส่ใบโหระพาด้วย ที่อาจจะใส่แล้วแต่ที่อื่นอาจจะใส่อย่างงู้นอย่างนี้แบบหลายๆอย่าง แต่ผมจะใส่ใบโหระพาของผมนะฮะ ใส่ใบโหระพาแล้วก็มะเขือเทศ ถ้าใครมีต้นหอม ก็ใส่ด้วยได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะใส่ นะฮะ อื่นเลย มะเขือเทศ เอาสัก ครึ่งลูกพอ มีหอมก็ใส่หอม เดี๋ยวเปิดเตาก่อนนะ ครับ แบบนี้ ผมจะใช้ไข่เป็ดนะ ไข่ไก่ไข่เป็ดได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะใช้ แต่ผมจะใช้ไข่เป็ด สามใบ ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะใส่รสดี คือแล้วแต่เราอะเรื่องของเราจะใส่อะไรก็ใส่ ง่ายๆ เราทำกินเองนะฮะ พริกไทย แต่บางคนก็ใส่น้ำมันหอยก็ได้แล้วแต่เรา ผมก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลา ยี่ห้อนี้เลย แม่ทองคำชอบมาก โลมา เอาละ ใบโหระพาเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้หน้าบ้าน ย่าเขาปลูกไว้เยอะเลย สดๆเลยนะฮะ ใส่ไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งหอม ใส่ไปเลยครับ แล้วก็จะมีพริก ผมใส่เป็นเม็ดเลยนะ เก็บมาเมื่อกี้เหมือนกัน ใส่ไปเลย ชอบ นี่ครับ แล้วก็ เจียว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  ทำกินง่ายๆนะ แต่ถ้ามีเด็กก็ไม่ต้องใส่พริกอะไรเงี้ย แต่ผมชอบกินพริกแบบว่าลูกโดดลูกอะไรด้วยไง ชอบกิน นะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าตา ก็รอกระทะร้อน ทำกินง่ายๆนะครับ ทำกินเอง ก็พยายามจะรีวิวอาหารหลายๆอย่าง หลายๆแบบ เก็บไว้เป็นความทรงจำใน YouTube ถ้าแต่ก่อนผมรีวิวนะ โอ้โห อาหารเยอะมาก เยอะจริงๆทั้งนั้นอ่ะ ไม่รู้กี่ อี พี เลยแหละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำมัน น้ำมันผมจะใส่อย่างนี้ไว้เลย สะดวกสบาย ครับ ประมาณนี้ สามกระบวย ให้ร้อนๆหน่อยไฟอ่ะ เพราะผมเป็นกระทะเชฟรอน นะฮะ ให้ร้อนๆหน่อย ครับ สักครู่หนึ่ง ตะหลิว ชอบครับชอบทำอาหาร ทำให้แฟนกิน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะทำให้ลูกกิน อาหารเด็กมีมาให้เริ่มแบบว่าเคี้ยวได้ก่อน ตอนนี้ก็กินอาหารอ่อนอยู่ บดบ้างปั่นบ้าง ตับบ้างไข่บ้างปั่นลงมาข้าวไปฮะ ตามภาษา กินนมปกติ เอาละแป๊บหนึ่ง เทสไข่ทั่วไปก็จะหยดดูว่าร้อนหรือยัง เริ่มได้ละ แป๊บหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ไข่เจียวหมูสับ ง่ายๆ อ่า โอเคฮะ ตาสวยมาก ปิดฝาสักนิดนึงนะ ให้เขาอบ ปิดฝาไว้ สักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับเขา โอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จไข่เจียวหมูสับแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ